สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องที่ เราแลกสแตมป์จากโลตัสนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีขา มีหน้ามิกกี้เมาส์ มีลายให้เลือกทั้งมินนี่ทั้งมิกกี้เมาส์ นี่นะครับ นี่ ขา นี่ก็เหมือนเป็น อะไรอะตัวหรือเสื้อมัน ส่วนนี่เป็นตา ตา หู หู ปาก จมูก นี่ครับรอยยิ้ม ส่วนนี้ก็คือคางนะ นี่คือหัวเลยนะใบหน้า ข้างในก็จะมีของหน่อยนะครับ เก็บได้หลายอย่าง เก็บตุ๊กตาได้ เก็บหนังสือได้ เก็บของเล่นได้ เก็บเบเบได้ นะครับ เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ